ท่านประธานจะทำอะไรอะคะ
ก็ลงโทษเธอไง
พวกเธอทำอะไรกันอะ
เตยเข้ามาทำไมเนี่ย
สวัสดีครับคุณวิกกี้
นี่พี่เฟิร์สไงรุ่นพี่ของฉันคนที่เธอบอกว่าอยากได้มาร่วมงานที่บริษัทของเธออะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันเนี่ยอยากจะร่วมงานกับคุณมานานแล้วค่ะ ไม่ต้องสัมภาษณ์ได้เสียเวลาหรอกค่ะ พรุ่งนี้คุณสะดวกมาเริ่ม
สะดวกครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
วิกกี้ เมื่อไหร่เราจะได้เปิดตัวกันสักทีอะว่าเราเป็นแฟนกันอะ
โอ้ย ถ้าคนในบริษัทรู้ว่าเราคบกันน่ะ ความน่าเชื่อถือของฉันก็จะลดลง แบบนี้ใครจะเคารพฉันล่ะ
แต่ว่าเขาไม่อยากต้องมาหลบๆซ่อนๆแบบนี้แล้วว่า
นี่ยายเด็กใหม่ ทำงานภาษาอะไรเนี่ย ไม่อยากผ่านโปรหรือไงฮะ ทำไมถึงทำงานช่วยขนาดนี้ฮะ
หุยท่านประธานดุยายนุ่นอีกแล้ว
นั่นดิแบบนี้ยายนุ่นจะผ่านโปรไหมเนี่ย
ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วล่ะ
ฮะจะผ่านได้ยังไงยายนุ่นโดนไปชุดใหญ่เลยนะ
เอาก็คุณวิกกี้เอ็นดูยายนุ่นจะตาย แบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
ไม่มีใครเห็นหรือว่าตามมาใช่ไหม
ไม่มีแน่นอน 100%
ที่รัก เมื่อกี้อ่ะเขาขอโทษนะที่ตะคอกใส่อ่ะ ไม่โกรธกันนะ
เขาจะโกรธที่รักลงได้ยังไงล่ะคะ ก็แฟนเขาอะน่ารักซะขนาดเนี้ย งั้นเรารีบไปกินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวมีคนมาเห็น
งั้นฉันขอเลิกร้านนะ
ได้สิคะ
ท่านประธานครับ
นี่ยายนุ่น ยางรถฉันอะเช็คเสร็จหรือยัง ฉันรีบนะ ชักช้าจริงๆเลย
อ๋อ <laughs> ยางรถ เสร็จแล้วค่ะคุณวิกกี้ ปกติดีมากค่ะ
คุณวิกกี้ครับ พอดีว่าผมอยากจะเสนองานนะครับ
อะไรเหรอคะ
เนื่องในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก ผมอยากให้ออฟฟิศของเราเนี่ยจัดธีมวาเลนไทน์ครับ ออฟฟิศของเราเนี่ยจะได้สดชื่น แล้วก็อบอวลไปด้วยความรักครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ นี่ออฟฟิศนะ จะตกแต่งแบบนั้นได้ยังไง
ใช่ค่ะ คุณไม่สงสารคนไม่มีคู่ แบบพวกฉันสองคนเหรอคะ
ทำไมจะไม่ได้ ปีที่แล้วก็เห็นทำกันอยู่ พนักงานคนเก่าๆเขาบอกมา แต่คุณวิกกี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าปีนี้ไม่มีใครให้ดอกไม้เดี๋ยวผมเป็นคนให้แทนนะครับ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ ก็ฉันอยากให้
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ออฟฟิศของเราเนี่ยควรจะมีบรรยากาศการทำงานที่จริงจัง จะให้มาแต่งอะไรหวานๆแบบนั้นอะไม่เหมาะสม
แต่ว่า
เรื่องนั้นเราค่อยคุยกันอีกทีก็ได้ค่ะ
ได้สิครับ เดี๋ยวผมจะรอนะครับ
ที่รักโกรธอะไรเขาปะเนี่ย
ก็ดูไอ้ตาเฟิร์นนั่นสิ ส่งสายตาให้ที่รักของเขาหวานหยดเยิ้มขนาดนั้นน่ะ
โอ๊ยอย่าคิดมากนะ ไปกินข้าวกันเถอะ
ว่าไงที่รัก
นี่พี่เฟิร์สแผนการที่ฉันให้ทำอะไปถึงไหนแล้ว
พี่กำลังตามจีบวิกกี้อยู่ แต่ก็ยากหน่อยอ่ะ นุ่นมันอยู่ด้วยตลอดเลย
ไม่รู้ล่ะยังไงก็ต้องทำตามแผนที่เราวางไว้ให้สำเร็จ
เข้าใจแล้วนะ
เรามีโปรเจกต์ด่วนจาก PV Group ต้องทำให้เสร็จภายในคืนนี้ ซึ่งงานนี้เนี่ยรายละเอียดจะเยอะมาก เพราะเป็นงานที่ใหญ่และสำคัญมาก มีใครจะอาสาช่วยฉันทำไหมคะ
พอดีฉันมีโครงการอื่นที่ต้องดูแลอยู่แล้วอะค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
งานที่ฉันกำลังทำอยู่เกิดปัญหาต้องแก้ไขด่วนงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณวิกกี้ครับ
ว่าไงคะ จะช่วยฉันทำโปรเจกต์นี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ เปล่าครับ พอดีว่าเดี๋ยวผมต้องรีบไปแก้งานของตัวเองด้วย ยังไงขอตัวกันครับ
แล้วใครจะช่วยฉันทำงานนี้เนี่ย ต้องเสร็จภายในคืนนี้ด้วยอ่ะ
ก็ฉันไง ให้ช่วยทั้งคืนก็ไหว
บ้า ทำงานไม่ได้เรื่องเลยนะ เวรกรรมของฉันเนี่ยต้องมาทำงานกับเธอเนี่ย
คุณวิกกี้ครับ อย่าไปโหดกับเด็กใหม่สิครับ ดูสิครับนี่นุ่นเนี่ยกลัวหมดแล้ว
แล้วคุณมีอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าคุณจะมาช่วยฉันทำโปรเจกต์
พอดีว่าผมเอากาแฟมาให้นะครับ ก่อนกลับ ยังไงคุณวิกกี้อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้เรามีกินเลี้ยงบริษัทกัน งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ที่รัก เขาอยากให้ที่รักอะระวังคุณเตยกับเฟิร์สไว้หน่อยนะ เขารู้อยู่ว่าคุณเตยกับตัวเองอะเป็นเพื่อนกันมานาน แต่ว่าเวลาเปลี่ยนใจของคุณก็เปลี่ยนนะ
นี่ที่รักหมายถึงเรื่องที่คุณเฟิร์สตามจีบฉันเหรอ ฉันบอกแล้วไงว่ามันไม่มีอะไร อีกอย่างเตยกับฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานาน เตยไม่มีทางที่จะคิดไม่ดีกับฉันหรอก
แต่
ฉันจะพูดเรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะนุ่น
ก็ตามใจแล้วกัน
เป็นไงบ้างอะ
สองคนนั้นไม่เห็นมีความผิดปกติ หรือท่าทีชอบกันเลยนะ แต่ที่เธอสองคนพูดอะ
ใช่เหรอ เธอมั่นใจแล้วเหรอ
แล้วสองคนนั้นทำงานด้วยกันงานจะออกมาดีไหมเนี่ย นี่นายขำอะไรอ่ะ
สงสัยพวกเธอสองคนเนี่ยไม่เคยดูละครใช่ไหม ถึงไม่รู้อะไรเลย
นี่หมายความว่ายังไงอะ
ก็ไอ้ของแบบเนี้ยมันเล่นละครกันได้ อ้าวคุณวิกกี้ มาพอดีเลย
โอ้ย นั่งตรงนี้อึดอัดจังเลยอะค่ะ คุณวิกกี้ตัวเล็กอะค่ะ นั่งตรงนี้ดีกว่านะคะ คุณวิกกี้คะ ฉันได้ยินว่าคุณเตยเพื่อนสนิทคุณกำลังจะแต่งงาน คุณมีแผนว่าจะมีแฟนหรือว่าแต่งงานบ้างไหมคะ
อ๋อ ฉันยังไม่สนใจเรื่องนั้นหรอกค่ะ ฉันชอบทำงานมากกว่า
นี่นุ่น คิดว่าคุณวิกกี้ช่วงนี้เนี่ยสวยขึ้นบ้างหรือเปล่า
ก็ ปกติ
ว่าแต่คุณวิกกี้เนี่ยทั้งสวยทั้งรวยแล้วก็ทั้งเก่งแถมยังเป็นเจ้าคนนายคนอีก แบบนี้ก็มีคนมาชอบเยอะเลยสิครับ ถ้าใครได้แต่งงานด้วยเนี่ยคงโชคดีแน่ๆเลย
นั่นสิคะ ขนาดฉันเป็นผู้หญิง ฉันยังชอบคุณวิกกี้เลย
แหมคุณนิ้ง ถามแฟนคุณนิ้งก่อนไหมคะได้ข่าวว่าแอบกิ๊กกักกับเด็กฝึกงานฉันรู้นะ
เอ้าคุณวิกกี้คุณนุ่น ทำไมวันนี้พาเพื่อนมาซะเยอะเลยล่ะคะ ปกติเห็นมาสเวนแค่สองคน ถ้ามีอะไรเนี่ยเรียกใช้ฉันได้เลยนะคะ
นี่พวกคุณสองคนคบกันจริงๆด้วย ทำไมไม่ยอมเปิดเผยล่ะคะ
ใช่คบก็บอกว่าคบกันสิคะ
ที่จริงฉันไม่ได้อยากจะโกหกทุกคนหรอกแต่ฉันกลัวว่าความน่าเชื่อถือของวิกกี้จะลดลงอ่ะ แล้วอีกอย่างฉันไม่อยากให้ใครมองว่าฉันคบกับวิกกี้เพื่อหวังผลประโยชน์อ่ะ
จริงๆแล้วอ่ะ ฉันเป็นคนบอกให้นุ่นเอาปกปิดไว้เองค่ะ ทุกคนเข้าใจฉันใช่ไหมคะ
เห็นไหมล่ะทุกคน ฉันบอกแล้วว่าสองคนเนี้ย กำลังเล่นละครตบตาพวกเรา
นี่พวกคุณรู้เรื่องพวกเราได้ยังไงอ่ะ
โทษทีนะวิกกี้ คือฉันเป็นคนบอกเรื่องนี้กับว่าที่เจ้าบ่าวฉันเองอะ
ว่าที่เจ้าบ่าว
อย่าบอกนะว่า
เดี๋ยวพี่เฟิร์ส
ว่าไงครับที่รัก
ฉันคิดว่าเยวิกกี้เพื่อนฉันกับเยนุ่นเด็กใหม่อ่ะต้องแอบคบกันแน่เลยอ่ะ ฉันว่าคนที่เยวิกกี้มันไปนัดบอดด้วยอ่ะคือยายนุ่น
คิดไปเองหรือเปล่า ถ้าเขามีเนี่ยเดี๋ยวเขาก็บอกหนูแล้ว หนูเป็นเพื่อนรักเขานี่
เฮ้ยแต่ฉันว่าคนอย่างยายวิกกี้อ่ะมันไม่ยอมบอกใครหรอกเพราะว่ามันกลัวเสียความน่าเชื่อถือ เอางี้ ฉันจะให้พี่อ่ะแกล้งไปจีบยายวิกกี้แล้วก็ดูท่าทีของยายนุ่นนะว่ามันหึงหวงอะไรบ้างหรือเปล่าถ้ามันมีท่าทีหึงหวงอ่ะก็แสดงว่าเรื่องที่ฉันคิดอ่ะเป็นเรื่องจริง จริงๆแล้วรุ่นพี่ที่ฉันบอกคือว่าที่สามีฉันเองแหละ ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ยเธอก็คงไม่เลิกปากแข็งสักทีอ่ะ
ผมต้องขอโทษคุณวิกกี้แล้วก็นุ่นด้วยนะครับ พวกเราทุกคนก็แค่อยากรู้ความจริง แล้วผมก็ไม่อยากให้พวกคุณสองคนเนี่ยคบกันแบบปิดบังใคร
นี่ทุกคนสงสัยเราได้ยังไงอะฉันว่า เราสองคนอะเล่นเนียนอยู่นะคะ
ไม่ค่ะ
งั้นไหนๆทุกคนก็อยู่กันพร้อมหน้าแล้ว ฉันขอใช้โอกาสนี้เปิดตัวแฟนของฉันเลยนะคะ